รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus นะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะใช้อีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดก็คือผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานั่นเองนะครับดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS นะครับเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับเอาไว้ฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้และยังเป็นขั้นตอนสำคัญในการเอาไว้ลุ้นร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับเมื่อวานครับดัชนีขึ้นมาเยอะเลย นิวไฮในรอบเจ็ดเดือนนะครับวันนี้นะครับการเคลื่อนไหวก็อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบหน่อยแล้วก็มีโอกาสที่จะพักเหนื่อยได้บ้างนะครับแต่ว่าท้ายสุดต้องลุ้นตอนปิดตลาดวันนี้แหละครับซึ่งมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินมองว่าแรงซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงานก็ได้รับปัจจัยหนุนจากราคาน้ำมันที่ฟื้นตัวมามาป้วนเปี้ยนแถวๆห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยแหละครับส่วนกลุ่มสื่อสารมีแรงซื้อกลับจาก Advance ที่ชนะการประมูล สี่จี ด้วยราคาเท่าที่ แจ๊ส เคยประมูลได้ประเมินระยะสั้นๆโนมูระพัฒนสินมองว่าหุ้นไทยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดเดิมที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง จุดแต่ต้องระมัดระวังการลงทุนและแรงเทขายทำกำไรถ้าดัชนีเข้าใกล้แนวต้านสำคัญที่ระดับที่เคยขึ้นไปสูงสุดนะครับระวังแรงเทขายทำกำไรไว้ด้วยโนมูระพัฒนสินแนะนำกลยุทธ์การลงทุนถ้าหากดัชนีขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง จุดให้เน้นขายทำกำไรขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดให้เน้นขายทำกำไรแต่ถ้าหากดัชนีย่อกลับลงมาก็แนะนำให้เก็งกำไรหุ้นของปตท.สผ.หุ้นของ ไอ วี แอล Indorama Venture จำกัดมหาชนหุ้นของ บี ดับเบิลยู จี หุ้นคามาดและก็โมโนนะครับรวมทั้งให้หาจังหวะซื้อลงทุนระยะยาวหุ้นของ ซี พี เอฟ นะครับหุ้นของศรีตรังอาโกแล้วก็ Advanced Info Service จำกัดมหาชนเอาไว้ด้วยนะครับนี่เป็นมุมมองจากทางโนมูระพัฒนสินนะครับในขณะที่ถ้าไปดูเรื่องของตลาดตราสารหนี้ในช่วงครึ่งหลังของปีจะเป็นอย่างไร ท่านรองกรรมการผู้จัดการจากบลจ.กสิกรไทยคุณชัดชัยสฤษดิ์อภิรักษ์นะครับพี่ชูมองว่าราคาตราสารหนี้ไทยปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับสาเหตุมาจากแรงเทขายของนักลงทุนหลังจากที่มีกระแสคาดการณ์ถึงโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมกลางปีนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายตัวออกมาดีกว่าที่คาดการไว้ส่วนมุมมองตลาดตราสารหนี้ในช่วงครึ่งหลังของปีครับบลจ.กสิกรไทยคาดว่าเฟดมีโอกาสปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งและก็มองว่ายังไม่น่าจะปรับขึ้นในการประชุมรอบ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนแต่จะมีโอกาสปรับขึ้นในครั้งต่อไปนะครับขณะที่แนวโน้มดอกเบี้ยนโยบายของไทยคุณชัดชัยคาดว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไว้เท่าเดิมอย่างน้อยจนถึงสิ้นปีนี้นะครับนี่เป็นมุมมองถึงทิศทางดอกเบี้ยแล้วก็ความน่าสนใจในตลาดตราสารหนี้จากทางบลจ.กสิกรไทยซึ่งถ้าไปดูกองทุนประเภทตราสารหนี้ของบลจ.กสิกรไทยก็มีให้เลือกเยอะนะครับถ้าเป็นกลุ่มกองทุนตลาดเงินอย่าง K-Money หรือจะเป็น เค เอ็ม Plus เนี่ยทั้งสองกองจะเน้นลงทุนในเงินฝากและตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศลงทุนในต่างประเทศไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลการดำเนินงานของกองทุนนะครับให้ผลตอบแทนย้อนหลังหนึ่งปีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับส่วนถ้าใครอยากจะพักเงินประมาณสามเดือนหกเดือนเนี่ยทางบลจ.กสิกรไทยก็มีประเภทเทอมฟันเสนอขายจนถึงวันที่สามมิถุนายนนี้ด้วยได้แก่กองทุนเปิด K-Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศสามเดือน เอ เอฟ ประมาณการผลตอบแทน หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและกองทุนเปิด K-Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศหกเดือน ซี แซด ประมาณการผลตอบแทนจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งสองกองก็จะเน้นลงทุนในเงินฝากแล้วก็ตราสารหนี้ต่างประเทศแต่ว่าผู้ลงทุนต้องลงทุนด้วยเงินขั้นต่ำหนึ่งล้านบาทด้วยกันสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กสิกรไทยนะครับหรือที่ K Access Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศเชิญได้เลยนะครับเอาละครับช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินเดี๋ยวไปฟังดูมุมมองจากผู้จัดการกองทุนนะครับมองตลาดหุ้นไทยในเดือนมิถุนายนอย่างไรและจะจัดพอร์ตการลงทุนอย่างไรดีนะครับในช่วงเดือนสุดท้ายของไตรมาสสองปีนี้ผมเชิญท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายลงทุนตราสารทุนบลจ.กรุงไทยคุณยืนยงเทพจำนงให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณยืนยงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
ขอภาพตลาดหุ้นบ้านเราในเดือนมิถุนายนในมุมมองของทางบลจ.กรุงไทยกันหน่อยครับมองดีมองผันผวนหรือมองทิศทางจะเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่า ในเดือนมิถุนายนนะตลาดหุ้นน่าจะปรับตัวผันผวนอยู่ในกรอบแคบๆนะฮะก็จะไปซ้ำรอยตั้งแต่สามเดือนก่อนหน้าก็คือตั้งแต่มีนามาเลยละฮะมีนาเมษาพฤษภาคือ
ครับ
index เราก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
อืม
คือบวกลบผิดจากนี้ไปก็ไม่มากครับผม
จะผันผวนต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าก็ถือว่าแคบมากนะฮะคือแกว่งตัวอยู่ในระดับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
กรอบแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดกรอบแนวต้านด้านบน
ครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับนี่คือคาดการณ์กรอบการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นบ้านเราในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับแต่ว่าถ้ามันมีการปรับตัวลดลงมาต่ำกว่านั้นก็เป็นโอกาสสำหรับการลงทุนระยะยาวนะเพราะว่าผมคิดว่า factor การลงทุนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับผม
ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถือเป็นโอกาสในการทยอยซื้อหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีราคาถูกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับผม
เอาละครับทีนี้มาดูอีเวนต์หรือว่าตัวแปรสำคัญสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ก็แล้วกันช่วยไล่เลียงให้ฟังซะหน่อยครับคุณยืนยงครับ
ครับผม factor ที่ lead ตลาดในช่วง สองสาม เดือนหลังนะฮะก็เป็นเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะฮะจนมายืนอยู่ในเลเวลประมาณ สี่สิบ ปลายๆเหรียญได้นะฮะ
เกือบเกือบจะห้าสิบอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับผมในเดือนมิถุนาเนี่ยก็จะมีประชุมของกลุ่ม โอเปก ก็ต้องมาดูว่าเขาจะมีมาตรการควบคุมตัว supply ที่มันออกมาล้นตลาดได้หรือเปล่านะแต่ว่าเลเวลราคาปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้วเพราะว่าค่อนข้างที่จะปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วครับผม
เขาว่ากันว่าระดับห้าสิบเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลจะเป็นแนวต้านสำคัญทะลุขึ้นไปก็จะยืนไม่อยู่คุณยืนยงเชื่ออย่างนั้นไหม
ใช่ครับ ก็เชื่ออย่างนั้นนะครับตอนนี้เราก็เห็นความ sensitive ของราคาน้ำมันเหมือนกันอย่างเราเห็นเหตุการณ์แบบพวกทางด้าน supply side นะครับพวก supply disruption ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไนจีเรียหรือในทางแคนาดาเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยมันปรากฏว่าทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย shoot ขึ้นมาค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยผมก็คิดว่าปัจจัยอย่างเรื่องของทาง
ครับ
supply เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลมากต่อการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันในรอบนี้แล้วก็ดูเหมือนว่า downside อย่างที่เราเคยเห็นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเหรียญอย่างนั้นเนี่ยก็คงไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับผม
ครับแต่ว่าถ้าราคาน้ำมันจะทะลุห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลไปได้ไม่ไกลเนี่ยแรงหนุนที่มีต่อหุ้นในกลุ่มน้ำมันและก็พลังงานบ้านเราก็จะมีน้อยลงด้วยหรือเปล่าครับคุณยืนยง
จริงๆมันก็คงไปพิจารณาดูเรื่องของผลของการประชุมเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ผมเห็นว่าราคาน้ำมันมันมีการปรับตัวขึ้นมารองรับก่อนเหตุการณ์แล้วเนี่ย
อืม
ภายหลังจากการประชุมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ว่าถ้าราคาน้ำมันสามารถยืนได้อยู่ในระดับประมาณสี่สิบห้าเหรียญบวกลบอย่างนี้นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นผลบวกด้วยซ้ำไปกับหุ้นในกลุ่มพลังงานเพราะว่าการปรับตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็เกิดอาการยึกยักยักของนักลงทุนเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องของชั่วคราวหรือไม่นะฮะแต่ถ้าว่ามันเริ่มมีเสถียรภาพหน่อยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นผลบวกกับหุ้นในกลุ่มดังกล่าวครับผม
อืม ครับ อ่า ครับ เอาเป็นว่าไม่ต้องทะลุห้าสิบไปไหนไกลแต่ว่าประคองตัวอยู่แถวแถวสี่สิสิบห้า
ครับผม
เหรียญต่อบาร์เรลขึ้นไปได้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนุนกลุ่มพลังงานแล้วใช่ไหมครับ อย่างนั้นใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับผมใช่ครับครับ
เอาละครับนี่เป็นอีเวนต์แรกนะครับเรื่องน้ำมันช่วงต้นเดือนนะครับ
ครับ ครับผม
ขยับไปถึงกลางเดือนกลางเดือนเห็นว่าไฮไลท์อยู่ที่การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐใช่ไหมครับ
ครับผมคือเรื่องประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะประมาณวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบห้านะฮะก็เป็นคำถามเดิมๆซึ่งถามกันมาหลายเดือนมากแล้วว่าจะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นกี่ครั้งนะฮะก็เป็นคำถามที่ยาวนานต่อเนื่องคือถ้ามองย้อนกลับไปเดือนที่แล้วเนี่ยตลาดก็จะคิดว่าน่าจะขึ้นได้สักประมาณครั้งหนึ่งนะตรงนั้นก็จะเป็น
ครับ ครับ
positive กับตลาดแต่ว่ามาจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ฟังคอมเมนต์ของคณะกรรมการหลายๆท่านเนี่ยตลาดก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองนะเป็นว่าน่าจะขึ้นได้สักสองครั้งวันที่ยี่สิบแปดก็จะมีการประชุมอีกครั้งก็
ครับ
อาจจะมีโอกาสที่จะมีการปรับขึ้นครั้งแรกได้แล้วก็ปรับขึ้นอีกทีในช่วงปลายปีได้ครับผม
เชื่อว่ามิถุนายังไม่ขึ้นถ้าจะขึ้นน่าจะขึ้นกรกฎามากกว่าใช่ไหมครับ
แต่ถ้าขึ้นมิถุนาเนี่ยก็เป็นเซอร์ไพรส์ครับตรงนี้น่าจะส่งผลลบกับตลาดภาวะการลงทุนในตลาดการเงินโดยรวมเพราะว่าผมคิดว่าตลาดประมาณสัก
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ price in ว่าจะมีการปรับขึ้นในเดือนมิถุนาครับ
ครับ ถ้าขึ้นกรกฎาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตามการคาดการณ์แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นตั้งแต่มิถุนายนเนี่ยอันนี้จะเกิดเอฟเฟกต์เชิงลบต่อตลาดหุ้นมากกว่าใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับน่าจะเกิดกระแส fund flow ไหลออกจากพวก risky asset พอสมควรครับ
นะเพราะฉะนั้นดูแล้วกันนะครับไฮไลท์อยู่ที่กลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับถ้ายังไม่ขึ้นก็แล้วไปแต่ถ้าขึ้นเนี่ยโอ้โหนะครับผลเชิงลบเนี่ยอาจจะมีมากกว่านะครับแม้เราเชื่อกันว่าน่าจะไปขึ้นกรกฎาคมมากกว่าก็ตามนะครับถัดจากเฟดเนี่ยไปปลายเดือนเป็นเรื่องไหนครับ
ครับ อืม ครับ ก็มีเรื่องของ Brexit นะเรื่องของอังกฤษจะทำประชามติว่าจะออกจากกลุ่ม อี ยู หรือไม่นะครับผม
ครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้าสักเดือนนึงเนี่ยคะแนนออกมาโพลต่างๆออกมาค่อนข้างที่จะน่าเสียวไส้เหมือนกันนะจากประมาณสักสี่สิบกว่าต่อสี่สิบกว่าแต่ว่าโพลล่าสุดเนี่ยผมคิดว่ายิ่งใกล้วันเข้ามาทุกทีเนี่ยหัวทางด้านอนุรักษ์นิยมอาจจะค่อนข้างที่จะมาแรงหน่อยตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วว่าจะยังคงอยู่ในกลุ่มนะก็ต้องรอจนถึงวันนะถ้ามันไม่มีอะไรพลิก
ครับ ครับ
ผันไปกว่านี้เนี่ยผมก็คิดว่า factor นี้มันก็จะเริ่ม fade ไปแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ support การลงทุนในกลุ่มยุโรปต่อไปครับผม
ถ้าอังกฤษยังอยู่ใน อี ยู ต่อไปผลจะเป็นยังไงแล้วถ้าไม่อยู่อ่ะผลจะแตกต่างกันเยอะไหมครับ
คนส่วนใหญ่ก็มองว่าถ้าไม่อยู่เนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของอังกฤษโดยตรงอย่างรุนแรงแล้วก็อาจจะเกิดผลกระทบว่าเกิดกรณีของการเลียนแบบอังกฤษนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เมื่อเวลาทอดยาวไปเรื่อยๆอย่างที่ผมเรียนนะฮะคือผลโพลที่ออกมาเริ่มเกียร์ไปทางว่าน่าจะยังคงอยู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดวันจริงแล้วก็เป็นไปตามเสียงส่วนใหญ่ที่ออกมาอย่างนั้นเนี่ยผมว่าตลาดก็มีการสะท้อนไปแล้วครับผม
ครับคือตอนนี้คาดการณ์ว่าอังกฤษน่าจะยังอยู่อย่างนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ส่วนใหญ่คาดการณ์เป็นไว้อย่างนั้นครับผม
สะท้อนเชิงบวกต่อราคาหุ้นไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
แต่ถ้าเกิดว่าผลออกมาตรงข้ามเนี่ยถ้าอังกฤษออกเนี่ยอันนี้
อืม
น่าจะเป็นผลลบนะ แล้วก็น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ
อ่าใช่ครับ
เอาละครับ ปัจจัยภายนอกหมดได้ยังไปแตะที่จีนซะหน่อยไหมครับ
ก็
คุณยืนยง
จีนนี่ก็เป็น factor แบบไปๆมาๆนะที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีนะครับว่าภาวะการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเขาเนี่ยเขาจะเอาอยู่ไหมเพราะว่าตัวเลขล่าสุดก็เป็นลักษณะว่าค้าปลีกก็แย่การผลิตภาคอุตสาหกรรมก็แย่การลงทุนก็แย่มีดีเพิ่มขึ้นอยู่อย่างเดียวก็คือหนี้ที่เพิ่มขึ้น
ครับ ดีเลยเนี่ย
นอกนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันไม่รู้จะจัดการปัญหายังไงกับภาวะหนี้ที่มันค่อนข้างที่จะสูงอย่างนี้นะครับผม
ครับ ครับ ยังเป็นปัจจัยที่คอยสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ ใช่แต่ดูเหมือนว่าการจัดการด้าน policy ทางด้านการเงินเนี่ยดูเหมือนจะนิ่งกว่าในช่วงต้นปีพอสมควรนะก็เป็นเรื่อง
ครับ อืม
positive เล็กๆนะฮะ
ครับ เอาละครับ ก็ใส่เครื่องหมาย question mark ไปก่อนแล้วกันสำหรับเศรษฐกิจจีนนะครับ เอาละครับ มาดูเรื่องกลยุทธ์และทิศทางการลงทุนในเดือนมิถุนายน บลจ.
ครับ
กรุงไทยมีคำแนะนำยังไงครับ คุณยืนยงครับ
สำหรับนักลงทุนซึ่งลงทุนเป็นหุ้นรายตัวนะฮะอย่างที่ผมเรียนนะก็คือว่าถ้า index แกว่งตัวอยู่ในกรอบสัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยมันก็แค่สัก สามเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้นลักษณะของการเข้ามาเทรดในตลาดอย่างเงี้ยก็คืออย่าไปไล่ราคานะก็คือก็ซื้อถ้าจะซื้อก็ซื้อเมื่อราคามีการปรับตัวลงเพราะว่าการเคลื่อนไหวของตลาดมันไม่ใช่เป็นเทรนด์มันเป็นการแกว่งตัวแบบแคบๆก็คือ
ครับ ครับ
upside ก็ limit downside ก็ไม่มากนะครับผมฉะนั้นเนี่ยการวางกลยุทธ์เนี่ยก็คือไม่ไล่ราคานะก็อาศัยเรื่องของการกระจายความเสี่ยงมาทำเอาเรื่องสต็อกเป็นหุ้นรายตัวแล้วก็เป็นราย
ครับ ครับ
sector ในการ rotate ในแต่ละรอบครับผม
หมายถึงให้ถือเงินสดเยอะมากขึ้นหน่อย อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ถือเงินสดมากขึ้นกว่าปกตินะฮะคือว่าถ้าจะให้เป็นน้ำหนักก็อาจจะสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า in case ของเนื่องจากเดือนนี้มันอีเวนต์ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะที่เป็นสำคัญก็คือในช่วงกลางเดือนฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุอะไรซึ่งเกิดตลาด
อืม ครับ
panic ลงมาปรับตัวลดลงมาอย่างรุนแรงเราจะได้มีเงินสดเพียงพอที่จะกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นได้ครับผม
ครับ ถือเงินสดไว้รอหุ้นย่อตัวแล้วค่อยเข้าไปซื้อใช่ไหมครับ
ถือว่าสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับผม
ครับ แล้วก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าไปไล่ราคาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับผม
เอ่อให้ถือเงินสดเพิ่มขึ้นเยอะหน่อย พอหุ้นย่อลงมาแล้วค่อยเลือกช็อปนะครับ
ใช่ครับผม
งั้นผมถามต่อเลยว่าแล้วถ้าปรับลดลงมาแล้วเนี่ย หุ้นกลุ่มไหนบ้าง sector ไหนบ้าง น่าสนใจที่จะแวะเข้าไปเลือกช้อปปิ้งกันครับเนี่ย
ก็จะเป็น sector ซึ่งอาจจะมีพวกที่มี fundamental support นะฮะอย่างเช่นกลุ่มที่เกี่ยวพันกับการท่องเที่ยวภายในประเทศซึ่งมันดูค่อนข้างที่จะดีอยู่นะฮะก็เช่นกลุ่มอาหารกลุ่มโรงแรมหรือว่ากลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการลงทุนภาครัฐซึ่งเริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมานะเช่นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มวัสดุก่อสร้างก็เห็นมีการเร่งการเบิกจ่ายภาครัฐที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ อืม
คาดว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยน่าจะตามมาในอนาคตนะฮะ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการ trading มากกว่านะเทรด
เก็งกำไร
อ่าระยะสั้นนะครับตามการปรับตัวของราคาน้ำมันดิบในช่วงที่ผ่านมา
ครับ อืม
แล้วก็มันก็จะมี sector ซึ่งได้รับประโยชน์จากการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันดิบในรอบนี้ก็เช่นกลุ่ม Energy กลุ่มปิโตรเคมนะครับ
ครับ
แล้วก็อีก sector หนึ่งก็อาจจะเป็น sector ซึ่งอาจจะ laggard นะฮะก็อาจจะ underperform ในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจาก outlook ของ sector เขาเองเนี่ยอาจจะมีการ downgrade ออกมาภายหลังจากมีการปรับลดลงของทั้งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะฮะ เอ็มแอล
ครับ
อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาแล้วปรับลดในตัวค่า
อืม
fee ค่าธรรมเนียมต่างๆลงมาทำให้มีการ concern ว่า
ครับ
margin ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยอาจจะมีการ downgrade ลงมานะซึ่งก็ช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะ
อืมอืม ครับ
underperform ตลาดไปพอสมควร แล้วก็
ครับ
ราคาหุ้นหลายๆตัวก็เริ่มที่จะถูกแล้วล่ะครับ
ครับ เอาละครับ สรุปนะครับ ให้ถือเงินสดไว้เยอะหน่อย
ครับผม
จะได้เอาไว้ช็อปยามที่หุ้นมันย่อลงมา
ครับ
หุ้นที่ควรจะถือลงทุนระยะยาวได้
ใช่ครับ
อย่างเช่นท่องเที่ยว อาหารโรงแรม รับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างนะครับ
ครับผมครับ
ลงมาแล้วก็เลือกช้อนเพื่อจะถือในระยะกลางระยะยาวได้ แต่ถ้าจะเข้าไปในลักษณะ
ใช่ครับผม
trading หรือเก็งกำไร ก็ให้จับจ้องไปยังหุ้นที่เคลื่อนไหวขึ้นลงตามราคาน้ำมัน อย่างเช่น กลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมี รวมทั้งหุ้นที่ยัง
ครับผม
laggard คือราคามันลงมาเยอะแล้วนะครับ อย่างเช่นหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์บางแบงก์เป็นต้นนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
นะครับ ทีนี้ถ้ามาดูถึงการจัดพอร์ตการลงทุนในเดือนมิถุนายน การจัดพอร์ตการลงทุนในเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางเนี่ยทางบลจ.กรุงไทยแนะนำจัดพอร์ตลงทุนในเดือนมิถุนายนนี้ยังไงดีครับ
ครับ
ขอสัดส่วนหน่อยครับ
ครับ ผมก็ให้น้ำหนักเงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ สี่สิบ แล้วก็พวก alternative พวก property fund พวก REIT ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
และอสังหาริมทรัพย์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนนะครับ
ครับผม
ถ้าจัดพอร์ตลงทุนแบบนี้เงินสด สิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอสังหาริมทรัพย์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้สักเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็อยู่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับผม
ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ครับผม
เอ๊ะพอร์ตนี้เนี่ยสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ไม่เยอะใช่ไหม
ก็กลางๆนะฮะ ก็คืออายุอาจจะกลางคนไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ
กลางคนไปแล้วนี่สักเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าแล้วกันฮะ
โอ้บางคนบอกสี่ห้ายังหนุ่มอยู่เลยนะไปบอกเขากลางคน
อ๋อครับ
แซวๆนะฮะก็เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางนะครับ
ครับ
จัดพอร์ตตามสูตรของคุณยืนยงเนี่ยก็น่าจะคาดว่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้อยู่ระหว่าง
ครับผม
ห้ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
เอ่ออย่างหุ้นเนี่ยคาดว่าผลตอบแทนสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยปีนี้
โอ้ปีนี้ upside เนี่ยค่อนข้างที่จะ limit นะจากจุดที่เรายืนตรงนี้นะสัก
อืม
พันสี่ร้อย บวกลบเล็กน้อยเนี่ยเราให้ target ไปแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
ปลายปีปลายปีให้ไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
โอ้ทำไมให้ให้เป้าต่ำจังเลยอ่ะ
ใช่ ก็ค่อนข้าง conservative หน่อยนะฉะนั้นเนี่ยถ้าดู pure จากหุ้นเพราะว่าหุ้นมันก็มีการปรับตัวพอสมควรแล้วนะครับคุณยุทธนาคือจากจุดนี้ไปจนถึง
ครับ
target ปลายปีเนี่ยมันก็เหลือไม่มากแล้วก็จะเป็นลักษณะเนี่ย trading ไปไปมาๆอย่างเงี้ยครับผม
อืมนะครับแล้วทองคำเนี่ยยิ่งเฟดเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทองคำจะหมองไหม
ด้วยความที่มันก็มีการปรับตัวมาพอสมควรแล้วคิดว่าในเลเวลประมาณเนี่ย
ครับ
พันสอง พันสองร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเลเวลที่เข้ามาซื้อสะสมได้นะครับผม
ครับถ้าลงมายังทยอยเก็บไว้ได้ยังไงก็ยังควรมีทองคำกระจายอยู่ในพอร์ตลงทุนของเราด้วยนะครับ
ใช่ กับก็เป็นการ hedging ใน in case ของความไม่แน่นอนที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งพอร์ตสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางและคาดหวังผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณยืนยงแนะนำว่าควรมีเงินสดอยู่ในพอร์ตประมาณสัก
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นลงมาเมื่อไหร่แล้วค่อยช้อนนะครับแล้วก็ทองคำสัก
ครับ ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนหุ้นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วนะส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีตราสารหนี้ประมาณ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็อสังหาบวกกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
ครับ
infra fund และก็กอง REIT ด้วยอีกประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ครับ
รวมกันแล้วจะได้ประมาณ
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับ
ครับผม
อันนี้คือสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางคาดหวังผลตอบแทนประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนประมาณนี้ในภาวะแบบนี้ถือว่าโอเคไหมครับ
ครับผม โอเคเลยครับผมคิดว่านะครับ
นะเพราะว่า
ดูเงินฝากเนี่ยคุณยุทธนาแทบจะไม่เหลืออะไรละ
ฮะ ต่ำมากนะฮะ
ครับผม
เอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ก็ท่ามกลางเดือน มิถุนายนนะอีเวนต์มันค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนอาจจะเน้นไปที่การกระจายความเสี่ยงที่มากหน่อยละกันแล้วก็มีการสำรองเงินสดเผื่อว่าตลาดมีการปรับตัวลงมาจะได้เป็นโอกาสในการเข้ามาลงทุนได้ครับผม
เน้นให้กระจายความเสี่ยงแล้วก็ให้ถือเงินสดรอไว้ย่อเมื่อไหร่แล้วค่อยเลือกเข้าลุยนะครับ
ครับผม ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณยืนยงครับ
ครับยินดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณยืนยงเทพจำนงค์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายลงทุนตราสารทุนบลจ.กรุงไทยให้เกียรติมาคุยแล้วก็มาให้แนวโน้มกลยุทธ์การลงทุนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับเดือนสุดท้ายของไตรมาสสองด้วยน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง